ขึ้นแล้วเก็บอีกแล้ว
สบายดีคุณแม่
ลวกอีกแล้วเฮา
มาเฮ็ดหยังบ่นี่
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องค่ะ
มาทำอะไรจ๊ะ
คุณจักกินลวกผักบวก เก็บผักกันไปลวกอีกแล้ว
เอา
เก็บลวกกินกับแจ่วเห็ดแจ่ว คนบ่มีแนวกินกินนี่ละ กินไปตามดีตามเกิดมีหยังก็กินไป
ท้องฟ้า คือพี่น้องเห็นเนี่ยขี้ฟ้าก็อะไร
เออร้านกับบ่มีเงิน อ้าหย่อนมากอกนะอันนั้น บ่งมันมากินมันนะเหียนเบิดนะ
พี่น้อง งอเม็ดทู่ไหมวะ อันมันเป็นอันนั้นมากินยอดมันมาเลยมุนมันเหรอ
เอ้
เบื่ออะไร
เบื่อชีวิตนี่แหละ เบื่อ จะทำยังไง เซ็งเบื่อ มันมีภัยหูภัย
โอ้สุมดอกใบสุมลมก็งามเหมือนกันใบสุมลมนะ ถ้ามาแถวนี้จะเป็นใบสุมลมมันหลาย
ชีวิตไม่ดิ้น ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไปนะ ให้นึกถึงคนที่ด้อยกว่าเฮาพอ
อย่าไปมองผู้เพิ่นสูงกว่าเนาะ
มีชีวิตต้องสู้ก็สู้ไป มีหยังก็สู้ไป ท้อได้ แต่อย่าถอย ท้อได้ให้ได้ร้องไห้ได้เสียใจได้ทุกข์ใจได้ แต่พูดกับใครไม่ได้เขาไม่รับฟัง เพราะฉะนั้น เราก็รับฟังตัวที่เราเองสิ่งที่เราทำ
รับฟังตัวเราเอง
แล้วก็เอาไปคิดไต่ตอง
งามหมดแล้ว งาม
ทุกคนมีหน้าที่ทุกคนมีภาระ แตกต่างกันไป คือข่อยในแห่งภาระมากมายกายกองครอบครัว สองสามชีวิตสี่ห้าชีวิตปักแดงหน่อยอีกมันเอาหมูมาอยู่น้ำอีกบัดนี้โคตรมันคือว่าข่อยรวยบ่ปักกันนี้ก็ได้
เอามาสองตัวคนเนี้ย เป็นสามตัวไปนะ
ไม่กูเห็นในหูในตา เริ่มต้นก็เอาเข่าให้มันกินพี่น้องค่ะ เขากระแพงขึ้นนับมือนับมือ คู่มือนี่มันยังมันกระแพง
แม่มัน นี่เข้าไปอยู่ในกระลังเห็นบ่ลูกเขาน่ะ
อะไร อยู่รถมันอยู่ได้
<laughs> เป็นเล่นอยู่คนเดียวมันเล่นแต่เห็นหน่อย
อ้าวงามแท้ๆอ่อนแท้ๆ สิลวกกินจ้ะ อันนี้ปลาแดก
หอมเลยนะเด็ดออกมาแล้วเนาะ
ปลาแดกข่อย ปลาแดกผักหอมเป็นมีระบอกเนาะ ตักแก้ว ผ่านเป็นบ่
ต้นกล้วยไว้ให้งามถือฝนมัน
ข่อยนี่คือว่าเป็นคนที่ถ้าสิเว้าแล้วค่ะ โอ้ยแต่ข่อยเป็นหยังดอกพี่น้องมื้อนี้ข่อยก็งุนงิด ข่อยงุนงิดดีใจข่อยบ่สำบายใจข่อยหลายอย่างหลายแนวข่อยเบื่อตัวเองว่าซั่นซะเบื่อที่ ตั้งอย่างที่คุณสิรวยว่าซั่นซะ <laughs> เบื่อที่เกิดมาจนเลย
ซื้อหวยก็บ่ถูกเลย
ผมมาแล้วกูเหลือเจอ เบื่อที่เกิดเป็นข่อยนี่นะว่าซั่นซะ
มันสุกหมดแล้วพี่น้อง
เอาต้นอันนี้ อันนี้มันกินได้เลย เห็นมันจะกินให้ดู
อันนี้ต้นดู
ก็จะเป็นเปรี้ยวๆหวาน
ต้นดูพี่น้อง ต้นดูให้มันขึ้นรถเป็นโฮมเป็นเงาเนาะ มันขึ้นนวลก็ตัดออกหลายเทียแล้วมันก็ยังขึ้นคือเก่า
เก็บทาง
เขาก็เลยปล่อยมันขึ้นซะให้มันเป็นโฮม นี่ต้นเดียวกันกับต้นนั้นพี่น้อง
มานะอย่าเล่น
อันนั้นต้นดูใหญ่
ใครอีหลา
นี่ต้นดูหน่อย
เท้าด้วยนะลูกนะ
นี่
แต่แม่ว่าไม่ต้องมาหรอกมันเปียก เลอะเทอะหมดแล้วนะ เก็บขึ้นไปหน่อยก่อนกับแป้นข้างหม้อรดนี่ลวก เก็บกับเขากินเขาหิวเขาอยู่แล้ว คนที่สร้างปัดหิวแต่เขาพี่น้อง มัดมืออยู่เฮือนแต่กินตายแต่เขา หยาขึ้นแล้ว
ข้าวเดียว ยามฝน
ถ้าเจ้าให้คนมาเลี้ยงควายนี่ครับ มันกินแป๊บเดียว
เอา ซื้อควายน้อยมา <laughs> คันมีเงิน
บ่ให้เขาเจ้าเอามาแล้วเขาก็ซักลัก แต่ว่ามันสั่งแล้วมันหมักไปสี
ถ้าเดียวมันหลุดมันจะเป็น
สีเฮือนสี
อันนั้นไปสุยเงี้ยนสุยซ่านสุยรถข่อยเนาะพี่น้อง
นี่เดี๋ยวต้นตกบ่วงแต่ว่ามันอยู่นี่นี่ใช่ นี่อยู่บ่ล่ะ ตู้เด้อพี่น้อง ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน บางวัน มีไว้ให้คนตั้งใจ
ข้าวเดียวพี่น้องเลย วัดสายไฟเนาะ บักม่วงต้นนี้มันดกอยู่ต้นน้อยๆต้นพุ่นนะพี่น้องเอ้ยต้นพุ่นเลย แต่ต้นนี้บ่เป็น
อันนี้เขียวเสวย หรือบ่แม่นหรือว่าพันธุ์เดียวกันกับตัวนั้นก็ไม่แน่ เขาก็บอกเข้าใจว่าทำไมมันไม่สุกสักทีเขาก็อยากกินอยากกิน อยากกินสุกมัน
เนี่ยมึงนอมขึ้นนอใหม่พี่น้องพี่น้อง ใจนอใหม่จะไป ให้มันขึ้นก่อ อันนี้หน่อไม้ไผ่บ้านแม่น้องมนต์นี่ ปลาพ่นปวกกันนี่ไหม พี่น้องบนดู พ่นปวกไง ถ้าลูกใครได้ นอนในกาน้ำมันโอ้พ่อแม่นนอนในกอง เล่นอยู่ในกองคนผู้เดียว กองที่แม่มันซื้อถูลำโพงมา
หนึ่งสองสาม
มันเลยเขาไปนอนเล่นนั่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดหน่วยมีอยู่8หน่วย อีกแล้วอันนี้
อย่าสู้ไหมพี่น้องเบิ่ง
หน่วยดิบมันก็แซ่บมันเนื้อแข็งๆมัน ปลูกก็ได้กิน
ทางคนสาม ทางคนสาม ทางนี้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหน่วยพี่น้อง เอาพี่น้อง กี้เว้ากับป้าเราอยู่ป้าอยู่หลังบ้านนี่แหละ คุยกับเล่าอยู่วันนี้เราไปเดี๋ยวเราจมให้ฟังว่าหนทางมันลื่นแล้วเขายาก หนทางเป็นดินเหนียวเนาะ
มันเป็นทางดินเหนียว เมื่อเราบ้านมะม่วง
หมดเลย
ถ้ามาอยากกินแบบนั้น แต่มันเมื่อเราพันอยากเนาะ ไม่มีสักลูกเลยเหรอ
ไม่มีแล้วเกลี้ยงแล้ว
เพราะเจ้าเนี่ยจะกินพ้นกินเปลี่ยนแล้วก็ยัง
โอ้มันคักเด้มองต้นนี้นะ ค่อยกินสุกอย่างเดียวบ่ค่อยกินดิบ นี่แต่น้องม่วนน่ะต่อยไปกินกับอีแม่ โซลาร์เซลล์เราดีเนาะฮอดเวลามันก็ขึ้นรถได้เนาะไฟนั่นเนาะ โซลาร์เซลล์นะ ข้อยก็อยากได้โซลาร์เซลล์มาติดหน้าบ้านข้อยอยู่ จักบาทวะเนาะ นี่เฮ็ด
อย่าเว้าเขาจะมาขอทาน
ติดนี่เลย อ้าวขอท่านยังได้เขาเว้าเรื่องอนาคตข่อยซื้อ
เขาไม่ได้ให้เว้าเลยใด
เอาเพียงนั้นเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นได
ว่าอยากได้หันอยากได้นี่ห้ามเว้าเลยต่อไปนี่หัน
เอาว่าข่อยก็ซื้อเองข่อยก็บ่ได้ยามไว้
เจ้าบ่สู้จักเถื่อเจ้ามิตรเว้า
เออเอาซั่นเอา
โอ้
ถ้าเกิดว่าข่อยอยากได้ต้นมะยมมาปลูกนี่อีกได้บ่บัดนี้
ขอทาน บ่ได้ สู้เลยอยากเห็ดยังเห็ดโลด
<laughs> เออ
เอาเดินไปทำไมคะเดินไปทำไมคะตรงนั้น ใส่ทางประจัก
คุณพี่น้อง มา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 
เท้าก็แม่นหันงอนใส่มากันประจัก
เออ
รองเท้ากัน
เพิ่นลงมาจากเฮียนเพิ่นบ่เห็นแม่เพิ่นเล่นอยู่หน้าบันไดมาแมวเร็วเร็วเร็ว
มันหันงอนใส่กันบอกเฮ้ยใส่เท้า
เออวันนี้เพิ่นมาแล้วพี่น้อง วันนี้ยุ่งก็จะได้พามันมีขึ้นเมียแล้วพี่น้องว่ามียุ่งเนาะแม่เนาะ
อ๋อ บาดแล้วใส่เกือบหันงอนใส่กัน
ใส่
เออ <laughs> เอาบ่แม่นตัวบ่แม่น
ใส่ ใส่ถูกไหม
เอาถูกอยู่นะเอาบ่แม่นหันงอนใส่กัน
<laughs> เราคือใส่ได้หันงอนนะ
บ่เผาแห้งกันนี่เนาะ
เออ แต่ยังหน่อยก็ยังรู้จักใส่รองเท้าเด้อ กันรู้จักก็มันย่างมากแบบนี้
ไหนแม่ดูสิโอ้ยเปลี่ยนหมดเลย
ต้นนั้นบ่ได้กินเลยตอนนี้
ไหนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
กลายเป็น
เปลี่ยนก่อน
บ่มีหน่วยเลย อันนี้ห้อยเขาตัดมันออกได้ซุ่ม
เปลี่ยน
ช่วงล่างนะเพราะว่าคอรถตู้เขามันจอดยามเว้นพี่น้อง
เอายกขา
ก็จอดรถตู้ได้ย้อนอยู่มันห่มอยู่ แต่คันยามมันฝนตกลมมาเขาก็ถอยรถออกเพราะว่าย่านกิ่งไม้ย่านยางมันน่ะลงถือ อันยางมันลงถือแล้วมันเหนียวมันเสร็จออกยาก แต่ขยำเว้นบ่มีฝนน่ะจอดได้ เห็นบ่ ฮอก็ตัดออกมาเด้อนี่ อันฮอก็ตัดออกมา เอามันแม่นจะเป็นฟืนให้เจ้าได้เหรอทีนี้
ป้าลุง เอิ้นป้าลุงก่อน ป้าลุง ป้าลุง เอิ้นได้ไหม ป้าลุง เอิ้นได้ไหม เอิ้นบ่เอิ้น
อ๋อ ยามเพิ่นยังเว้า เพิ่นยังเว้า โอ้ ข้างหลังภูเขางามเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีเด้ อยู่เฮือนน้องมะนาวนี่
ป้าลุง
ยามนี้อากาศนี่สุดยอด
เขาสิขายแล้วพี่น้อง มีคนให้ราคาเขาขายเลย ข้อยบ่มีเงินใช้แล้วเขาขาย
ยังมีคนซื้อเขาก็สิขายให้ดอก
พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อไปเลยเด้อ เขาจะขาย ขายดินหน้าบ้าน ติดต่อมาโลด
ขายหมดนั่นแหละ
ขายรถยันขายอย่างมันแพงเลยพี่น้องเลย ขายหน้าบ้านแค่แน่ ถ้าขายเบิดมันแพงอยู่แล้ว มันก็จะได้นักอยู่นะคะ บ่ได้นักก็บ่ขายได้อพี่น้อง
เบ้ มันเว้าคือแล้วนะ
ขายแล้วก็สิหนีแล้วก็หนี หนีไปอยู่ไสน้อบัด
เขาก็สิว่านี่ไปอยู่บ่อกุ้งคือเก่าบ่
โอ้ย ถ้าเพิ่นให้อยู่ก็สิอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
จนพาใจ
ป้าดแม่ เจ้าเห็นบ่ อันพระเพิ่นน่ะเห็นเด่นชัดดีเนาะ มันนี่เนาะ
มีมองเย็บหัวใจที่ให้
เอาอุ้มขึ้นโปรไฟล์สามคน อุ้มขึ้น
ขึ้น ขึ้น
อุ้มขึ้น อุ้มขึ้น เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาแม่ไหม
โปรไฟล์สิว่าครอบครัวเรามีกันอยู่
เอาพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะแม่เนาะ
ครอบครัวเรามีกันอยู่
เอาอุ้มเอาเลย พอดีลาไปก่อนครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
<laughs>